จริงๆกินตลอดครับ เร็ว อิ่มสนุกครับ
อ๋อ
ขอบคุณครับ
นี่กินตลอดเลยตอนถ่ายโฆษณาและอร่อยใช่ไหมครับ
ครับ อร่อยมากครับ
ที่อร่อยเพราะอะไรครับ
เพราะว่าคาร์เนชั่นพลัส
ขายของเก่งไหม เก่งมากเก่งมาก ทั้งสองคนอยู่เมืองไทยมาหลายปีแล้วอยากรู้ว่า มีเมนูอาหารไทยอันไหนที่รู้สึกชอบเป็นพิเศษไหมครับ มีเมนูไหนที่ชอบมากเป็นพิเศษไหมครับ พี่จองชอบเมนูไหนครับอาหารไทย
อ่า อ่า ผมชอบ ข้าวซอยมากๆค่ะ
ข้าวซอยข้าวซอย
ข้าวซอย อ่าครับ
ข้าวซอย
ขอบคุณค่ะ
<laughs> เพราะอะไรฮะเพราะอะไร
ปกติใส่ คาร์เนชั่นพลัส โอ้ อร่อย รสชาติลึกๆเร็วหวานๆอร่อยมากค่ะ
อ๋อ ข้าวซอยธรรมดาได้ไหมไม่ได้ต้องเป็นข้าวซอยที่ใส่ นี่ไงไม่ปรบมือเหรอคะเนี่ยขายเก่งมาก ขายเก่งมาก คัลแลนละฮะ
ครับ
เมนูอาหารไทยครับที่ชอบ
ไม่รู้อันนี้อาหารหรือไม่แต่ผมเวลาไปเที่ยวทุกที่ผม ดื่มชาไทยบ่อยๆครับชานมเย็นแบบนี้ครับ
อ๋อดื่มชาไทยชอบชาไทย
ใช่ ครับ
นะฮะที่ชอบเพราะว่าอะไรฮะเพราะอะไร
เพราะว่าใส่คาร์เนชั่นพลัสเยอะๆ
อะไรนะจ๊ะ ผมมาไม่ว่าแล้วใช่ไหมฮะ
แต่ช่วงนี้คุณแม่ ภูมิใจผมเป็นพรีเซนเตอร์คาร์เนชั่น เออ ครับ
นี่แหละภูมิใจนะครับตอนนี้ไม่ว่าแล้ว
จริงครับอาจจะขอบคุณที่คาร์เนชั่นพลัสคาร์เนชั่นให้โอกาส คุณแม่ให้คัลแลนกินคาร์เนชั่นเยอะๆครับ
นี่คุณแค่